โอ้ย เมาเลย
ครับ
ครับเชิญครับ
สนุกกันดิ นี่ครับ
ขึ้นรถเลยครับขึ้นรถเลยครับ พี่หางวิ่งรอแล้วครับ
และตอนนี้ครับ เราอยู่กันใน
ครับ
M340i อีกครั้งหนึ่งครับจะได้ทดสอบนี่เลย Full Lap แล้ว 3 รอบนะครับผ่านหน้าพิษ 2 รอบด้วยกันก็เอาเป็นว่าเดี๋ยว เรา
พี่พวกได้ยินวอนะครับเดี๋ยวนะครับโอเคครับ
มาลองกันครับกับการขับ
ย้ำนะครับว่าพยายามวิ่งตามลายนะครับไม่ทับเด็กนะครับไม่ทับเด็ก
ตอนนี้ต้องรีบหน่อยแล้วครับเพราะว่าฟ้าฝนไม่ค่อยจะเป็นใจเท่าไหร่นะครับถ้ายิ่งฝนตกเนี่ยน่าจะยิ่ง ขับได้ไม่เต็มที่เพราะเราจะต้องเผื่อระยะเบรกแล้วก็เดินคันเร่งในโค้งครับดังนั้นตอนนี้ถ้าแทร็กยังแห้งอยู่ผมต้องรีบจัดการก่อน
โอเคครับเดี๋ยวให้หัวปิงปองทำงานนะครับผมครับ
ผมเลยต้องรีบ ซะก่อน
โอเคครับครับ ตามมาร่วมครับ เคลื่อนตัวเลยนะครับ สปอร์ตได้นะครับ แต่ว่าไม่แนะนำ Sport Plus นะครับเผื่อฝนตก แล้วก็ไม่มีการปิด traction ใดทั้งสิ้นนะครับต้องไม่มี ไฟสีเหลืองโชว์ที่เขียนคำว่า traction หรือ VSC off โดยเด็ดขาดนะครับใช้ on นะครับ เราจะวิ่งผ่านทางตรง2รอบนะครับ ไม่มีการสลับตำแหน่งรถนะครับเพื่อจะได้ entertain ได้หลายรอบหน่อยนะครับ ตอนนี้ให้พี่สาวเป็นคนช่วยเป็นคนโม้ โอเค สวยๆนะฮะเนี่ยประมาณนี้ถ้าพร้อม ตามมาเลยครับ ความ safe นะครับมาถึง T2 เนี่ยเลย T2 เนี่ยมาใกล้สัก250ก็แตะเบรกได้เลยนะครับใกล้ไปนิดนึงโค้งนี้เราจะประมาณ90ไม่ประมาณ80ไม่เกิน90นะครับจะใช้เบรกครับ ตามมาครับตามมาครับตามมา ทิ้งระยะห่างนิดนึงครับจุดแรก ทิ้งระยะห่างนิดนึงโอเคครับ ออกมาเลยครับฝนตกนะครับระมัดระวังนะครับแตะเบรกก่อนนะครับเบรกก่อนนะครับ โค้งนี้ประมาณ120นะครับพอได้120มองไกลๆไว้นะครับเวลาเลี้ยวซ้ายใช้มือขวาดันนะครับมันจะได้นุ่มนวลหน่อย แตะเบรกเลยนะครับ ใช้เบรกเอเปกนะครับ พยายามขับตามคันห ข้างหลังผมนะพยายามขับตามรถผมหรือตามลายนะครับ ดูไฟเบรกครับสวยงามมากขอบคุณพี่ฉากมากครับที่ผมได้นะครับ speed กำลังสวยนะครับเผื่อไว้นิดนึงครับถนนมันมีความลื่นนิดนึงครับ เบรกหน่อยนะครับเราใช้เบรกที่ปิดครับมันจะไปได้เร็วหน่อยนึง ก็ ครั้งแรกในชีวิตผมนะครับขับเรือนำรถนะฮะ เห็นป้ายเบอร์พอครับแต่เบรกยาวๆนะครับแต่เบรกยาวๆเราจะได้ไม่เบรกนะครับ โอเค ผ่านทางตรงรอบที่หนึ่งเดี๋ยวพอพวงมาลัยตรงปุ๊บกดคันเร่งให้สุดเลยนะครับ ลองดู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  กดไปเลยครับ พอถึงจุดสตาร์ทครับแต่เบรกหน่อยจะได้เห็นให้เบรกครับแต่เบรกหน่อย เข้าทีหนึ่งครับความเร็วทีหนึ่งก็ประมาณ 90ก็ได้ครับสวยๆ พอล้อตรงนะครับกดคันเร่งครับตรงมาอีกตรงมาอีกตรงมาอีก ตรงมา อย่ายกครับตามมาตามมา อย่าเพียงตรงทีสองต้องแต่เบรกหนักนะครับต้องเบรกหนักนะครับ มีแต่เบรกหน่อยเบรกหนักแล้วแช่เบรกไปยาวๆเลย เบรกยาวๆเบรกยาวๆ มองไปรอบตัวต่อไปอยู่ไหนมองไปรอบตัวต่อไป โอเคพอล้อตรงกดให้นี่ครับมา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  ไปเลยฮะ ที่สี่นะครับประมาณ120 119นั่นเสียวครับ โอ้สวยงามนะครับ แต่เบรกเยอะหน่อยตรงนี้ ที่ห้าครับมองไปรอบตัวต่อไปมองตรงหน้าไปเลย เราจะไปไหนไม่ต้องฝืนรถนะครับไปครับไป ไม่ต้องฝืนรถเลยฮะแต่ข้างหน้าเรือนิดหน่อยนะครับ โอเคแต่เบรกก่อนครับบางทีถ้าเร็วๆเนี่ยจะแต่เบรกก่อนไพลอนอีกนะครับเพื่อป้องกันเบรกแตกนะครับ วิ่งตามไพลอนเลยนะครับวิ่งตามไพลอนสบายมากครับ โอ้โหสวยงามมากครับเยี่ยมมาก นะครับ แต่เบรกเลยนะครับ อีกสักหนึ่งดอกครับสวยๆ ธรรมดาโลกไม่จำนะครับนะ ขอตรงโอเคครับรออะไรมา เลยป้ายแต่ไปยาวๆเลยครับแต่ไปยาวๆยาวๆเข้าที่หนึ่งครับ จะเบรกไปเลยฮะ ไม่ต้องไปฝืนรถล้อตรงไหล ตรงต่อครับไม่เสียเวลาครับมา ไป200ไม่เพิ่มฮะ รถบ้านครับ อาจจะไม่ใช่แลมโบแต่ก็ไม่ขี้เหร่นะครับ เบรกหนักๆครับ200ต้องเบรกหนักนะครับเบรกหนักหน่อย โอเคอย่าลืมนะโค้งนี้ประมาณ90นิดๆ มา3ครับ ให้ชุดอีกทีนึงครับอยู่ที่กับหลายทีนะนิดดอก โอเคครับ ผมนี่มาแบบดวงนะครับ ฝนตกครับเลยไม่รู้เจ้าที่แรงหรือว่านักข่าวของแรงก็ไม่รู้นะครับ ชิวๆครับชิวๆสวยงามมากครับต้อง ขอบคุณพี่มากครับปิดขบวนให้สวยงามมาก โอเคเดี๋ยวเราจะ shortcut นะครับจะได้ไม่เสียเวลาแล้วก็ ครับพวกเรารออยู่อยากจะ สนุกสนานกันมากนะครับ โอเคครับ ระวังอย่าทับเท้าเพื่อนนะฮะ ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครับจารย์เบียร์
ไปครับ ตอนนี้ก็ถึงตาผมแล้ว
โอเคครับก็จบไปแล้วกับ Full Lap การขับตัว M340i X-Drive ครับ ได้ขับก็เรียกว่าเต็มๆอยู่เหมือนกันนะ เพราะผ่านหน้า pit ถึง 2 รอบเลยแล้วก็ ฝนเนี่ยไล่กำลังจะไล่เรามาแล้วฮะ โดยภาพรวมก็ถือว่า เราไม่ได้ปีนพวก apex อะไรพวกนี้เนาะเพราะต้องถนอมรถ save รถแล้วก็หลายครั้งเราจะต้อง Early Brake ก่อนเพราะป้องกันการเบรก fade ครับ แต่โดยรวมเนี่ยก็สุดทางตรงได้ประมาณ 200 ก็สนุกดีครับ แล้วก็ ขับด้วย X-Drive Mode ก็จะทำให้เราสามารถ control รถ โดยภาพรวมเนี่ยได้ง่ายยิ่งขึ้นนะครับ แต่สไตล์ของ BMW ตัว M340i X-Drive ของเขาเนี่ยเขาจะกระจายน้ำหนักไปลงที่ล้อหลังมากกว่า มันก็เลย feel ติดออกขับเคลื่อนล้อหลังนิดๆตามสไตล์ของตัว BM เขาอยู่แล้วครับ ก็ถือว่าสนุกมากในครั้งนี้ครับ